ไปช้อปปิ้งกันค่ะ สวัสดีนะคะ ขออนุญาตสวัสดีมือเดียวนะคะ เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องค่ะ วันนี้มาในรูปแบบแปลกนิดนึง เพราะว่าพ่อใหญ่จะพาไปช้อปปิ้งที่เมืองแมนเชสเตอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นขนาดว่าเราอยู่ไม่ไกลจากในเมือง แต่แม่สมศรีไม่ได้เข้าในเมืองแมนเชสเตอร์เดือนกว่าแล้วก็คือถ้าเสบียงไม่หมดจริงๆ แม่สมศรีจะไม่เข้า แต่ว่าแม่สมศรีอยากจะไปหาซื้อเนาะก่อนที่จะไปก็เอาการ์ดคริสต์มาสไปให้เพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านเขาให้มาก็เลยต้องเอาไปให้เขาก่อนพ่อใหญ่เพิ่งเข้ารถมาเมื่อกี้ มาถึงรถแล้วลืมออกไปเอา กลับเข้าไปในบ้านไปเอาอีก แล้วก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะไปซื้อของแล้วก็จะพาพ่อใหญ่ไปหาซื้อรองเท้าเป็นของขวัญคริสต์มาสจะไม่ซื้ออะไรเซอร์ไพรส์กันนะคะ บ้านนี้ ก็คือถ้าเราซื้อเซอร์ไพรส์กันแล้ว ถ้าอีกฝ่ายชอบ ก็ดีใจ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบ ก็คือไม่ค่ะ
Yeah.
ไปกันสองคนก่อนที่เด็กๆจะเลิกโรงเรียนกลับมา เราต้องกลับมาถึงบ้านก่อนที่เด็กๆจะมาถึงบ้านนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่มีกุญแจเข้าบ้าน เราก็ต้องทำเวลาเหมือนกันค่ะ มีเวลา2 ชั่วโมง และช่วงนี้แมนเชสเตอร์ก็มีคริสต์มาส market คือแม่สมศรีไม่ได้เข้าไปในเมืองเดือนกว่าแล้วคือ ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง มีอะไรให้เราตื่นเต้นไหมก็มาค่ะ ไปด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ Where we going today?
Going to
พูดดังๆ
Chinatown.
Yeah, Chinatown in Manchester. ไปด้วยกันกับแม่สมศรี เลิกงานมาน้ำไม่อาบ เปลี่ยนชุด เขียนคิ้ว เขียนคิ้ว ปัดแป้ง ปัดแป้ง ปัดหน้านิดนึง แล้วก็ทาปากนิดนึง เพราะว่าสภาพเรากลับมาจากทำงานคือสภาพไม่ได้เลย นี่แหละค่ะ คนที่เขาบอกว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่งแล้วได้เท่านี้จริง ๆ นะคะ พอไปวัดไปวาได้ก็อย่าว่ากันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละค่ะ คือต้องมองทางช่วยพ่อใหญ่ ใส่แว่นตามองทางช่วยพ่อใหญ่เพราะแกก็สายตาไม่ค่อยดี คือเวลาไปไหน ไปกับพ่อใหญ่แกไม่ค่อยชอบให้แม่สมศรีเป็นคนขับ เพราะแกกลัวนะคะ แกกลัว มือแกจะมาดึงอยู่เบรกมือตลอด คืออีกมือหนึ่งมือขวาแกเวลาแกนั่งแกจะดึงเบรกมือ เราตกใจ เราก็เลยปล่อยให้แกขับเอง แต่เราก็ต้องช่วยบอกทาง ช่วยดูถนนดูเพราะว่าสายตาแกไม่ค่อยจะดีแล้วขนาดว่าอายุเท่านี้แต่แกก็จะชอบขับเองนู่นนี่นั่นนะคะสภาพอากาศวันนี้คือบอกเลยนะเพื่อนๆฝนตกนี่ ฝนตกใส่เสื้อแขนยาวมาสองตัว แต่ไม่ค่อยหนาวมาก How many degree เนี่ย 11 ในรถ 11 องศา แต่เมื่อกี้ก่อนที่เลิกงานกลับมาบอกว่า 13 องศา แต่ไม่ค่อยหนาวมาก แต่เราก็แบบว่าใส่คอเต่าใส่เสื้อโค้ทมาเลย เพราะว่าเราออกไปข้างนอกนานๆที เราจะไปเดินในเมืองด้วย You know today I will take you to the Skechers shop
Yeah.
to looking for the shoe. คือแม่สมศรีไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้พ่อใหญ่เป็นของขวัญก็เลยบอกแกว่าจะซื้อรองเท้าให้นะ เพราะว่ารองเท้าเก่าที่แกใส่น่ะ ใส่มา2-3ปีกว่าแล้วยังไม่เคยได้คู่ใหม่ แต่แม่สมศรีบอกว่าจะซื้อให้แต่แกไม่ยอมให้เราซื้อให้ แกต้องให้เราพาแกไปที่ร้าน แล้วก็จะไปลองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวซื้อมาไม่ถูกใจสีไม่ถูกใจก็คือนั่นแหละค่ะ เราก็ต้องตามใจผู้รับ เราเป็นผู้ให้เราก็โอเคไม่ใช่สักแต่ว่าจะให้นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องดูว่าผู้รับเขาโอเคหรือเปล่า คือพ่อใหญ่แกก็ให้เงินแม่สมศรีไปแล้วนะคะ เงินคริสต์มาสของขวัญคริสต์มาสคือแม่สมศรีจะเอาไปใช้จ่ายอะไรก็ตามแต่แต่แม่สมศรีบอกว่าแม่สมศรีอยากได้โทรศัพท์ใหม่ ก็ยังลุ้นกันอยู่ก็คือจะรอหลังช่วงปีใหม่ค่ะ เพราะว่าช่วงปีใหม่หลังปีใหม่ของจะลดราคาเยอะมากที่นี่ของจะลดราคา คือแม่สมศรีก็ไม่อยากจะซื้อช่วงคริสต์มาสเพราะว่าช่วงคริสต์มาสแต่ละห้างร้านเหมือนเขาขึ้นราคาของค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างจะซื้อของของขวัญให้ครอบครัว แต่แม่สมศรีรอได้ เงินที่แกให้แม่สมศรีก็เก็บไว้เอาไว้ซื้อหลังจากปีใหม่ไปแล้ว คือจะมีของลดราคาเราเผื่อเราเห็นอะไรของถูกใจแล้วก็เราไม่ต้องจ่ายแพงอย่างกับช่วงคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ ก็ว่าก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะไปด้วยกัน2คนวันนี้รถจอดติดไฟแดงนานด้วยนะคะฝนก็ยังรินรินแบบนี้ทั้งวันแต่เมื่อเช้าอากาศดี แต่พอตกบ่ายมาออกจากที่ทำงานมาฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีนะคะวันนี้ ต้องเข้าไปดูว่าจะซื้ออะไรมาบ้างคือน้ำปลาก็หมดปลาร้าก็หมดพริกแห้งก็ใกล้จะหมดแล้ว จะต้องไปซื้อมาตุนไว้ค่ะ เผื่อว่าช่วงปีใหม่ช่วงที่หลังจากคริสต์มาสแม่สมศรีหยุดงาน1อาทิตย์ เพราะว่าที่ทำงานเขาหยุดให้เนาะเผื่อแบบเราไม่อยากออกไปไหน คืออากาศช่วงนี้บอกเลยว่าย่ำแย่มาก ฝนก็ตกหนาวก็หนาวทำให้เราอยู่ติดบ้านไปโดยปริยายเนาะเพื่อนๆยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ขับรถกันไป ขับรถตามตูดรถใหญ่ไป Careful careful บอกพ่อใหญ่ระวังนะคะ ระวัง อยู่จะขับเร็วไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นคลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ เดี๋ยวแม่สมศรีจะเก็บภาพระหว่างทางที่ไปมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thanks for your watching.